1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 บันไดจะขันก่อนนะ บันไดพันขั้นไปเลยลุย
ไม้ไปดูจุดไม้พี่น้องเอ้ย
จุดไม้ค่ะ จุดไม้ไปหาพระ ลุยหยอดตรงที่เขาก็จะไปอยู่ข้างหน้าก่อน
นี่ครับ เฮ้ยพี่น้องที่อ้วนไม่ขึ้นมาต้องขอบอกพี่น้องเลยมาคอยลุ้นกัน
แค่จะหนีนึงเปลี่ยนใจทางบ่นี่ ไม่เคยทางอยู่
ขึ้นมาไหม ต่อทำตู้ทำได้เด้อ
ไปลุยจุดหมายปลายทาง ลำบาก ไม่เคยทางอยู่ เดี๋ยว ว่าจะไปไหน
แล่นสาวเดียวเลยดิเอาจริง แล่นสาวเดียวเลยดิ
ลง เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม
มาถึงพันขั้นไหมพัน
ก็200ขั้นไปนี่
เหลืออีก900อย่าหาทำ
อาวุธแล้ว
สบายสบาย
เร็วเร็ว ไปไหนไปไง
อย่าหาคำบอกคำเดียวว่าอย่าหาคำ
ไป พูดพูดว่าชุดได้ออกจะลงมา ไปเร็ว ไปไปชุด ไปไปอีก ขันจุดท้ายขึ้นใช่ไหมขันได้ไหม ใช่ไหมขันได้ไหม
เมื่อย